คอมเมนต์นี้นะครับล่าสุดข้าวสิบปีประมูลได้ราคาสิบเก้าบาทต่อกิโลเนาะโอ้นะครับเป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจก็เลยอยากจะมาพูดคุยด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าจากที่มีการทำโครงการรับจำนำนะครับข้าวเปลือกของรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์นะครับรัฐบาลเพื่อไทยนะครับก็มีการรับจำนำข้าวเปลือกนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับหรือว่าสิบห้าบาทต่อกิโลนะครับก็บอกแต่รู้ไหมครับว่าข้าวเปลือกนะครับหนึ่งกิโลนะครับมันได้ข้าวสารนะครับน้อยกว่าหนึ่งกิโลนะครับจริงๆน้อยกว่าครึ่งกิโลด้วยซ้ำนะครับสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นต้นทุนข้าวสารจะตกอยู่ประมาณสามสิบบาทนะครับจากต้นทุนการรับจำนำสิบห้าบาทตอนนั้นแต่ว่าคุณขายนี่เนี่ยราคาสิบเก้าบาทเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับไม่ได้หมายความว่าขายราคาสิบเก้าบาทของรัฐบาลเข้ารับจำนำข้าวตอนนั้นแล้วจะได้กำไรนะครับไม่นะครับยังคงขาดทุนอยู่นะครับก็อยากจะนำเสนออีกเรื่องหนึ่งก็คือโครงการรับจำนำข้าวครับเป็นโครงการที่ดีมากนะครับแต่มีข้อเสียอยู่เรื่องเดียวเลยครับก็คือการตั้งราคาการรับจำนำที่สูงเกินไปสูงเกินไปมากๆตอนนี้เป็นช่วงที่ขาดแคลนอาหารขาดแคลนข้าวคุณยังขายได้ราคานี้ไม่มีทางเลยครับที่คุณจะสามารถที่จะคืนเงินจากการที่ ทำโครงการรับจำนำข้าวแล้วก็เซ็ตราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันได้เป็นไปไม่ได้นะหลักการของการทำโครงการรับจำนำข้าวมันดีมากนะก็ก็ก็คือทำให้ชาวนาสามารถเอาข้าวที่ตัวเองผลิตได้แล้วเนี่ยมาฝากไว้ที่โกดังของรัฐแต่ว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่ราคาดีแล้วเขาถึงจะไถ่ถอนคืนมาแล้วก็ไปขายใช่ไหมครับแต่การที่คุณตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่มีวันเลยครับไม่มีทางเลยครับที่ราคามันจะถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีทางเลยครับที่ชาวนาจะมาไถ่ถอนข้าวแล้วไปขายต่อได้นี่คือจุดอ่อนนี่คือตราบาปนะครับของโครงการรับจำนำข้าวเลยนะครับอย่างนี้สิ่งที่จะบอกว่าโอ้โครงการรับจำนำข้าวดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับมันไม่ดีครับมันไม่ดีอยู่เรื่องเดียวเลยครับคือราคาครับราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมันส่อให้เกิดหนึ่งการทุจริตการเวียนข้าวนะครับสองคือข้าวมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับจากต่างประเทศด้วยนะครับอย่างนี้มันขาดทุนเยอะมากๆนะครับแล้วเป็นภาระต่องบประมาณหลายปีต่อมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอย่างนี้อันนี้ก็คือตราบาปของยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับผมก็คงฝากไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย